พี่บอกว่ายังไงนะคะรถที่มาขายผลไม้
ครับ ครับ
จอด
จอดแกจอด เกือบเปลี่ยนยางเสร็จก็ค่ำๆแกก็ค่อยกลับ
จอดหลายชั่วโมงจนยางแตกอย่างงี้บ่
ครับ
จ้า แกเอาแกติดผลไม้
กี่ชั่วโมงได้พี่คิดว่า
โอ้ทั้งวันเนาะตั้งแต่แกมานี่ตั้งแต่9
มาด้วยแล้วก็
โมงเช้า
ไปแตกตอนไหนเนาะบัดนี้
ไปแตกประมาณช่วงบ่ายบ่
ช่วงบ่ายมั้ง อืม
ป๊าดหลายชั่วโมง
ช่วงบ่ายครับ
ผลไม้หลายบ่เต็มรถบ่
ผลไม่
บ่เราเอาลงมาไว้นี่ครับไว้อยู่เตียง
ผลไม้สองถุงเองแกก็
โอ้ติ
ครับเราเอาผลไม้ลงเบิดแล้วครับ
อาศัยขายด้วยมากินก๋วยเตี๋ยวด้วย
อืม
แล้วก็มานั่งอยู่นี่ละ <chuckles> เจ้าของเรานั่งอยู่พูนเรามารถเจ้าของยางแตกครับ <chuckles> ครับ
บ่โอ้โฮแตกดังโพะเลยบ่
ครับ
ป๊าดเสียงดังบ่ตกใจบ่
ก็ดังแห้งครับมันดังคล้ายๆล้มบอกไหมพุบออกเลย
อืม
ดัง
จังซี่นะ
บ่
คล้ายๆ
ครับ
บัดนี้
เหมือนแก๊สออกนะ
อ๋อบ่แล้วยางก็ค่อย
จ้ะ
ค่อยแวบ
อันนั้นลงแวบลงแวบลง
แว บ
ครับ <chuckles>
อ๋อ นึกว่าแตกโพะเลยจั่งซี้
ครับครับ ครับ มันพิ้ว
อืม
ก็เสียงดัง
<chuckles> ครับ
อืม
อยู่
<chuckles> ครับ
เสียงดังอยู่เนาะ
จน เจ้าของแกจนสะดุ้งตื่นเนาะ
บ่โอ้แกนอนด้วยบ่
แกนั่งอยู่เตียงนู่น
แกนอนอยู่นี่ แล้วแกก็สะดุ้งตื่นแต่แกไม่คิดว่ารถแกยางแตกอะแกคิด
ครับ
อืม
ว่า รถคันอื่นยางแตก
<chuckles>
โอ้บัด
นี่
<chuckles>
นี้มาดูก็ยางแตกเนาะ
ครับ
ได้เปลี่ยนยางเนาะบัดนี้เนาะ
ครับครับ
จ้ะ โอ๊ยหนูได้ยินพี่พูดว่าอะไรเนาะเมื่อกี้นี้
จ้า
มีรถอะไรนะคะพี่มาเมื่อกี้
อ๋อรถกระบะเพิ่นมาจอดขายผลไม้
รถกระบะเพิ่นมาจอด
ครับ
อะไรจะเอาหวย
รถกระบะ
แล้วมันระเบิดยางระเบิด
จะใบหวยอยู่บ่เนี่ย
เห็นแต่ยางจอดหลายชั่วโมงเติบเด้
จะมี FC บ่มี
บ่ มีอยู่จ้ะช่องมณี
เอ้ย
เออ
channel เด้อค่ะเด้อ
อะไรนะ
ครับ <chuckles>
มณี channel
มันนี่ channel เดี๋ยวถ้าเปิ
มานี่ <laughs>
จ้ะ
ดเจอหน่อยเดี๋ยวจะร่วมด้วย
จ้ะ
ครับ <chuckles>
โอ้โฮ
<laughs>
มาจอดกินก๋วยเตี๋ยวบ่พี่
เพิ่นมาขายผลไม้
จ้า
มาขาย
จอด
ขายผล
ผลไม้
อยู่นี่ละครับ
ไม้เพิ่นก็มากินก๋วยเตี๋ยวด้วย
บ่
ครับจอดหลายชั่วโมงเติบอยู่
จ้า
บ่
จ้า
โอเคโพสโอเค
ผล
อยู่ๆก็ยางแตก
เลยจะได้ขายหวยอยู่ได้
แต่ยินแต่
ระเบิด
ยางปิ้วเว้ย รถเล่ายางแตก
เสียงดังบ่
เสียงดังอยู่นึกว่าแก๊สระเบิด
ดังแห้งอยู่ครับ <chuckles>
บ่
ที่ไหนได้ยางระเบิด
ครับไปเบิ่งทะเบียนเรามัน7064
ป๊า 7064
ครับ
จ้า
ทะเบียนเพิ่นมาจากทางใดเนาะ
เพิ่นคนกระเทียมนี่อยู่กระเทียม
คนกระเทียม
อยู่กระเทียม
ครับ
มาดู๋บ่
จ้า
มาดูอยู่ครับ
มาดูอยู่
แต่บ่เคยเป็นหยัง
บาง
บ่
จ้า บางมือเพิ่นก็มา
ครับ
มื้อใดเนาะค่ะที่ว่ามันระเบิดแหม
ขายกาแฟเย็น
<chuckles> ประมาณจักอาทิตย์ล่ะเกือบ 2 อาทิตย์เนาะ
อืม ไม่ถึง
ไม่ถึง
ไม่กี่วันนี้เอง
เกือบ2 อาทิตย์
เกือบ2อาทิตย์
ครับครับ
มาจอดซื่อๆกินก๋วยเตี๋ยวอยู่นะ
เรามาขายผลไม้ขายบักทันนำบัก
จ้า
จ้ะ
ทันบักม่วง ครับ
อืมยางระเบิดติ
ครับ
จ้า
แตก
จอดอยู่ซื่อครับดีนะเรา
จอดอยู่ซื่อรอด
มันบ่แตกตอนเราขับ <chuckles>
เนาะ จอดไว้ซื่อๆเนาะอันนี้ทะเบียนเลขทะเบียนบ้านเลขที่หยังเนาะ
ครับครับ
บ้านเลขที่ก็139
139
139
จ้า
ครับ
ทะเบียนรถเพิ่น
7064
7064
7064
ครับ
มาขายผลไม้แต่ว่ายางรถระเบิด
ครับ
แล้วเพิ่นแวะมากินก๋วยเตี๋ยวด้วย
อืม อ
<chuckles> ครับ
ืมเพราะว่าเพื่อบ้านเลขที่เนาะ
ครับ
เพื่อบ้านเลขที่แล้วก็เพื่อทะเบียนรถของเพิ่น
ครับ
ซื้อไว้แล้วบ่คะ
เหลืองหนึ่งขาวหนึ่ง
ผมซื้อแต่ทะเบียนเลา
จ้ะ
ซื้อแต่ทะเบียนรถ
ทะเบียนเลา ครับ64
64
ซื้อของเลา64
โอ้ได้จักใบเนาะอ้าย
ได้2แผ่นครับ
ออกใน channel
2ใบ
ครับ2ใบ
โอ้
ครับ
ทะเบียนรถก็ตามนี้เนาะโอ้ เลขที่บ้านไหม
เลขที่บ้านยังครับยังบ่ทันซื้อ
ยังบ่ทันได้ซื้อ
ครับ
ซื้อไว้เด้ออ้ายเพราะว่ามาแตกอยู่บ้านเลขที่เราแหม
ครับครับ แม่นครับ
จ้า
ครับครับ
ห่าเพิ่นให้โชคเนาะ
เพราะว่ามันเลขเก้าด้วยเนาะ39
ครับครับ
139
อืม
ตัวข้างหน้าหนึ่ง
เขาเจ้าอยากกระเทียมติมาขายบ่อยมา
ครับ
ใครก็อยาก
ขายดุแต่ว่าบ่เคยเป็นหยัง
ครับครับ
จอดไว้หม้องนี้นะ
ครับจอดตรงนี้เหรอครับ
งวดนี้แม่นบ่นี่
ครับครับแม่นครับ
งวดนี้เนาะ
เอาเงินมาให้ตาอุ้นทุกวัน
แม่น
ออกวันที่17
ดีนะตอนนี้เศร้าทอนแล้ว
ออกวันที่17เนาะอ้ายเนาะ
ถ้าแต่ทอนในคงมัด
ครับครับ
อืมอ้ายก็ซื้อไว้แล้ว2ใบ
เช้าเช้าตาอุ้น
ครับครับ
แม่ค้าก็ซื้อนำอยู่บ่แม่ค้า
ก็เอาไปให้ช่องจอมทุกวันนี่
ครับครับซื้อนำกัน
พ่อค้า อ๋อซื้อนำกันเนาะ
ครับครับ
เป็นแม่ค้ากับพ่อค้าแต่ทำไมพี่พูดอีสานชัดจังเลย
ครับ ผมคนสารคาม
คนสารคาม
ครับครับ
อ้าวผู้ใดว่าคนพม่าทางใดน้อพม่าแม่นบ่
<chuckles> ไสเกาะครับ
ผู้ใดน้อว่าเป็นคนพม่า
อ๋อพม่าพม่าที่อยู่ ทางในบ่เลาอยู่คนทางแม่ฮ่องสอน
โอ้ติ
ครับ <chuckles>
อื แต่ว่าอ้ายคนสารคาม
ครับครับ ครับครับ
อืมมาได้แฟนอยู่นี่
คุณหลวงกับเสน่ห์
ครับ
จ้ะหนูก็มากินประจำเดะล่ะนี่
มีเหลืองกับขาว
ครับครับ <chuckles>
มากินประจำค่ะนี่แต่ว่าโดนๆเทื่อหนึ่ง
ครับ ครับ <chuckles>
มื้อนี้มาหาหลวงตา
ครับครับครับ
จ้า
มาหาหลวงยาย
ครับ
ก็เลยแวะมากิน
ครับ
จ้า
ค่ะก็ได้พ้ออ้ายเว้าเรื่องนี้ล่ะก็เลยว่าโอ้
<chuckles> ครับครับ
มันคืองามแท้เลยว่าจั่งซี้เนาะ
ครับ <chuckles> เลข
จ้ะ
<laughs>
งามบ่ครับ
งามอยู่จ้ะเพราะว่าอยู่ๆอยู่ซื่อๆก็แตกเนาะ
ครับครับ แม่น
จ้า
คันขับไปจักสิเป็นแนวใดแม่นบ่ล่ะ
แม่นครับแม่น
จ้า
อืม
ครับ <chuckles>
จอดไว้ซื่อๆก็แตกล้อหน้าหรือล้อหลัง
ล้อหลังครับล้อหลัง
ล้อหลัง
ครับ
ซ้ายขวา
ฝั่งขวามือ
ทางขวาโอ้แอดมินถ่ายมันเบิดแล้วเดะ
ครับ ครับ <chuckles> ครับ
ทะเบียนรถ4โตเนาะอ้ายเนาะ
ครับ
ค่ะซื้อไว้แล้ว2ใบ
ครับ
ค่ะขอให้โชคดีเด้ออ้ายเด้อ
ครับผม
จ้า
จ้า
ครับครับครับ
ได้เว้าแล้วก็พูดคุยกับพ่อค้าแม่ค้า
ครับ <chuckles>
นี่มากินก๋วยเตี๋ยวนะคะกินบ่ทันได้หมดเด้อท่านผู้ชม
ครับ ครับ
บ่แม่นอืดหมดเลยบ่
อืดแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วจ้านี่ นี่กินทันได้หมดพอดีได้ยินเว้าก็เลยโอ้ ลองถามเบิ่งกันนะว่าจั่งซี้
ครับ <chuckles>
เนาะ ต้องถามเบิ่งก่อนไปว่าจั่งซี้มีหลวงปู่สวงอีก <coughs> แสดงว่านับถือหลวงปู่สวงบ่นี่แม่นบ่พี่
จ้าไปประจำ
ไปประจำ
จ้าช่วงปีใหม่หนูก็ไป
ไปที่ไหนคะ
หลวงปู่สวง
ที่ไหนเนาะ
ตรง ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษวัดไพรบ่
จ้ะ
วัดไพรพัฒนาใช่ไหมคะ
ค่ะ
วัดใหญ่
ค่ะ
โอ้ไปทุกปี
จ้ะไปก็ไปเรื่อยๆนั่นแหละยัง
เคยได้โชคได้ลาภจากหลวงปู่บ่ อ๋อยังบ่
จ้ะ
แต่ว่านับถือท่าน
จ้ะ
ก็เลยมีไอ้ผ้ายันเนาะเขาเรียกผ้ายันเนาะพี่เนาะ
จ้ะ จ้ะ ไป
อืม
หาแกประจำนั่นแหละ
อ๋อไปหาประจำไปไหว้ขอพรเนาะ
จ้ะ ค่ะ
ขอโชคลาภก็ได้เด้อค่ะ
ค่ะ
ปู่สิให้แม่นเด้
ครับ
หลวงปู่สวงเขาบอกว่าหลวงปู่สวง โชคลาภอะไรประมาณนี้แหละ
ค่ะ
เนาะแต่พี่ก็ค้าขายดีเนาะ
ค่ะ
แม่ค้านะคะแอดมินมาอุดหนุนประจำเด้อนะคะนี่เนาะ
ค่ะ
แต่ว่านานๆทีดอกเนาะ
ค่ะ
มาทีไร
แล้วก็ขายประจำแหละขายตั้งแต่ปี47
จ้า 47บ่ป๊าดได้อีกตัวหนึ่งแล้ว47บัดนี้
จ้ะ
<laughs> ขายตั้งแต่ปี47อันนี้มันอะไรแล้วนี่67โอ้หลายปีแล้วเนาะพี่
จ้า
หลายปีแล้วนะคะ
ตั้งแต่หมูกิโลละ 50
20 ปีเข้าเยอะเข้าเยอะ
ตอนนี้กิโลละ100กว่า200 เนาะ
ร้อยกว่า200อ่ะ
นี่เอา
นะคะท่านผู้ชม
มาม่า หรือเขียนเป็นก๋วยเตี๋ยว
เพิ่นเอาเส้นเหลือง
ครับครับเขียนหรอก
บ้านเลขที่ก็ตามนี้แหละนะคะท่านผู้ชมเนาะแอดมินจำไม่ได้แล้ว
ครับ
<laughs> จำไม่ได้เลยเด้อนะคะตรงนี้ก็เป็นบ้านจโรกเนาะพี่เนาะบ้านสนวนบ่อ๋อบ้านสนวน
ส่วน
<laughs> บ้านจโรกที่เรามาเมื่อกี้เนาะใช่ไหมอันนี้บ้านสนวนตำบลดานบ่
ครับ
จ้า
ตำบลดาน อำเภอ
อำเภอกาบเชิงพี่
กาบเชิง
จ้า
จังหวัดสุรินทร์นะคะ เดี๋ยวตัวเลขเดี๋ยวแอดมินสรุปให้เด้อนะคะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวแอด กิน
เดี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวก่อนเดี๋ยวมันสิอืดเนาะ มันจะอืด
เส้นหมี่ได้แล้วเด้อเส้นหมี่
มันจะอืดเด้อนะคะท่านผู้ชมเนาะขอบคุณคุณพี่เด้อที่ให้แนวทางเนาะเดี๋ยว แอดมินมาวันนี้ก็จะ ไม่ได้เตรียมอะไรมาเนาะ สมุดปากกาก็ไม่ได้เตรียมมานะคะ เดี๋ยวค่อยสรุปให้ทีหลังเด้อนะคะท่านผู้ชมเนาะตอนนี้แอดมินกินก๋วยเตี๋ยวสุกี้ก่อนนะคะนี่ ไม่ใช่มันอืดหมดหรอบ่ <laughs> ค่ะมาสรุปนะคะตัวเลขทะเบียนรถนะคะที่อยู่ จอดอยู่ดีๆนะคะ ยางรถก็ระเบิดนะคะท่านผู้ชมเนาะ ค่ะทะเบียนรถ7064แล้วก็บ้านเลขที่139นะคะอันนี้รับชมเป็นเพียงแนวทางนะคะเพราะว่า เจ้าของบ้านเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะก็พากันตกอกตกใจหมดเนาะ อยู่ๆแล้วก็รถก็เกิดยางระเบิดนะคะท่านผู้ชมเนาะ จอดอยู่เฉยๆจอดอยู่ดีๆนะคะ7064139บ้านเลขที่นะคะ ท่านผู้ชมรับชมเป็นเพียงแนวทางนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมรับชมเป็นเพียงแนวทางแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชม นะคะ